สวัสดีครับปฏิวัติจัดไทยศูนย์เก้าแปดหกสี่เจ็ดสี่สองสองสองครับ ตอนนี้รถขึ้นเทรลเลอร์อยู่ครับ ศูนย์เก้าแปดหกสี่เจ็ดสี่สองสองสองฮะเรื่องซื้อขายเครื่องจักรแมคโครปรึกษาผมได้เลยฮะ ซื้อขายเครื่องจักรกลหนักซากเครื่องจักรกลหนักแมคโครทุกชนิดติดต่อหาผมได้เลยศูนย์เก้าแปดหกสี่เจ็ดสี่สองสองสองปฏิวัติรามอินทราชัดเจนครับ ข้างหลังป่ะ หลังชนป่ะนะ หลังชนป่ะอย่างนั้นน่ะหลังชนนู้นป่ะดูเนี่ยเดินหน้ามาก่อนเดินหน้ามาก่อนเดี๋ยวหลังชนนู้น ศูนย์เก้าแปดหกสี่เจ็ดสี่สองสองสองติดต่อติดตามผมได้เลยทางเพจทาง YouTube ครับซื้อขายเครื่องจักรแมคโครทุกชนิดของมือสองเครื่องมือช่างอุปกรณ์ก่อสร้างทุกชนิดฮะชัดเจนครับซื้อขายเครื่องจักรกลหนักนะฮะแบบนี้ฮะ รถสวยๆโทรหาผมได้เลยครับ ศูนย์เก้าแปดหกสี่เจ็ดสี่สองสองสองครับชัดเจนครับ เป็นยังไงนะฮะ มีทะเบียนด้วยครับสองห้าหกสี่ครับ โทรหาผมได้เลยศูนย์เก้าแปดหกสี่เจ็ดสี่สองสองสองครับ เอาตัดก่อนคัดแรกสวัสดีครับผมปฏิวัติกับจัดภัยตอนนี้ผมกำลังจะไป
มาในตอนนี้
test เอส สามสองศูนย์ดีนะว่าระบบเป็นยังไงบ้างติดต่อผมได้เลยศูนย์เก้าแปด
ยาว สองร้อยกว่า นี่ขนาดเท่าสองร้อยไหม
หกสี่เจ็ดสี่สองสองสอง
มันจริงๆใหญ่กว่าสองร้อย
นิดนึงสองร้อยสิบ
ประมาณสองร้อยยี่สิบห้าเนี่ย
ต่อไป ดูการดูการ ดูการลำทางเรื่องนะ ไม่ได้
ส่งทำเอ่อคุณเดชกุญแจไม่มีคุณเดช คุณเดชเอากุญแจหน่อยคุณคุณอีท